ก็สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว พบกันอยู่นั่น พบกันมาเป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ เบื่อยัง คลิปนี้จะมาสอน เกี่ยวกับไปเที่ยว น่าจะชอบกัน แนะนำว่าไปเที่ยวเนี่ยแม่งใช้โหมดอะไรมั่ง บางคนน่ะยังไม่รู้เลยว่าไปเที่ยว ไปทะเล ไปเล่นน้ำ ไปกระโดด โยนไม้ ใช้โหมดอะไร ใช่ไหม พี่คะพี่เซตเป็นโหมดอะไรบ้างอย่างเงี้ย ถามกันมาเยอะมาก ก็เดี๋ยวจะแนะนำให้ทุกโหมดเลยว่า คนที่ไม่มีรีโมทเขาใช้โหมดอะไร เวลาเขาถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเอง หรือว่าโยนไม้ขึ้นไปบนท้องฟ้าใช้โหมดอะไร ถ่ายใต้น้ำไม่มีรีโมท จะเซลฟี่กับปลาใช้โหมดอะไร เซลฟี่กับเต่า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นที่สนใจของน้องๆหลายๆคน คือที่จริงเนี่ยการเซตตั้งค่าของพี่เนี่ย มันสามารถเอาไปปรับเซตต่อในเรื่องของความถนัดแล้วก็สะดวกของตัวเองต่อได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าตั้งตามพี่เป๊ะ แล้วก็เอาไปใช้ บางทีเราอาจจะจังหวะการใช้งานหรือว่าการกระโดดการเล่นอะไรของเราเงี้ยมันไม่เท่ากัน ก็ลองกะความเร็วเป็นวินาทีกันดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะสอนบอกคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยว่าโหมดอะไรพวกเนี้ยมันตั้งยังไงบ้าง จะได้เป็นประโยชน์กับน้องๆทั่วไปนะครับ ที่บางคนไม่มีรีโมท หรือว่าบางคนมีรีโมท แต่ว่าขี้เกียจใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้โหมดสะดวกของเราได้นะ อันดับแรกก็คือ ถ้าเราจะไปเที่ยวไปทะเล เราควรมี 1 กระเป๋ากันน้ำ Ocean Pack 2 เราควรมีไม้ floating ลอยน้ำ มันลอยน้ำนะเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยนะ ใส่กับโดมก็ได้ แล้วก็เวลากล้องเราสมมติหลุดมือหรืออะไรอ่ะ มันไม่จมมันลอย เพราะมันเป็นทุ่นข้างใน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไม้โมโนพอดใช่ไหม อันที่3 ไปเที่ยวทะเล เพราะว่าเราก็ควรที่จะมีเอาไว้เซลฟี่ตัวเอง ใช่ไหม เผื่อไปกับแฟนไปกับเพื่อน แล้วก็ตัว housing case ตัวนี้ waterproof ก็อย่าลืมเอาไปสำคัญมาก นะ มันกันน้ำไง เอาลงน้ำได้ปกติ 3 อย่างแล้วใช่ไหมไปเที่ยวทะเล แล้วมันจะมีอะไรอีกอะ แท่นชาร์จนี่ก็อย่าลืมสำคัญ แบตควรมี2ก้อน เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่พอหรอก ไปเที่ยวทะเลอ่ะ มันควรจะมี 2-3 ก้อนเลยอ่ะ มันสนุกไง ต่อเนื่อง ใช่ป่ะ ถ้าเกิดสมมุติเราถ่ายอยู่ อยู่ๆแม่งหมดกลางคันทำไง ใช่ไหม ไปไม่ถึงไหนเลย เผลอๆนี่อยู่แค่ชายหาดหมดแล้ว ยังไม่ทันจะลงไปดูปลาการ์ตูนเลย แล้วก็อะไรอีกอะ ที่ควรเตรียมไป ปกติแล้วนะ ในกระเป๋า Ocean Pack ของพี่อ่ะ พี่จะมี floating ใช่ป่ะ มีไม้ monopod มี housing case กล้องเอาไปอยู่แล้ว แท่นชาร์จ การ์ด memory card นี่ก็สำคัญ เอาไปสัก 2-3 ตัว เผื่อแบบการ์ด error บ้าง หรือว่าการ์ดเต็ม ก็ใช้แล้วแต่ 16 32 ได้หมดนะ แล้วก็ เอาอะไรไปอีก ผ้าควรมีผ้าเช็ด เผื่อบางทีเนี่ย เราไป ลงน้ำแล้วเราพอเราจะถ่ายภาพเอาขึ้นมาบนบก หน้าจอเนี่ยมันเป็นฝ้า มันเป็นรอยน้ำอ่ะ เราก็ต้องถอดกล้องมาจากเคส แล้วก็เช็คหน้าจอเลนส์ บางทีพี่เป็นนะ มันจะ เป็นฝ้า หยดน้ำอะไรเงี้ยเกาะ ก็เอาผ้าพวกไมโครไฟเบอร์อะไรเงี้ย เตรียมไปด้วย เนี่ยแหละก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่พี่เอาไป นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำ ให้ดูกันในโหมดแรกแล้วกันว่าเราไปเที่ยวเนี่ย เราควรที่จะใช้โหมดไหนบ้าง เริ่มจากโหมดแรกเลย ก็คือโหมด ลงน้ำทะเลจะเซลฟี่กับปลาการ์ตูนทำยังไง โหมด timelapse เลยมา โหมดแรกนะครับ อย่างที่บอกกันว่าเราจะไป ดำน้ำดูปลาการ์ตูน อยากจะเซลฟี่กับปลาการ์ตูน ตั้งไปที่ timelapse นะครับ เลื่อนมาที่2 ก็คือเลื่อน ชัตเตอร์ สั่งชัตเตอร์ให้ถ่ายว่าเป็น เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี 1 วิ 2 วิ 5 วิ พี่ ใช้ส่วนมากนะครับ ถ้าเกิดเป็นโหมดถ่ายกับปลา พี่จะใช้อยู่ที่ 0.5 หรือ บางทีก็ใช้อยู่ที่ 1 วินาที นะครับ เพราะว่ามันจะได้จับ วินาทีปลาได้เร็วๆ และการตั้งเปิด Pro Tune สำคัญ เปิด Spot Meter ไว้เป็น on นะครับ ให้มันโฟกัส ทั่วๆ Pro Tune เปิด on ไว้เลย White Balance เป็น auto นี่เป็น GoPro ไว้ สี ส่วน ISO แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดเราลงน้ำอ่ะ ความเข้มข้น ของแสงในน้ำเนี่ย มันจะมีความทึบแสง ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยู่ในน้ำอ่ะ เราก็พยายามเปิด ISO ให้สูง นะครับ ซึ่ง Time Lapse อ่ะ มันมี โหมดที่สูงที่สุดก็คือ 800 ISO 800 ตั้ง High ไว้เลย ถ้าเกิดแสงยังไม่สว่างพออีกสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ให้มันเป็นบวกการชดเชยแสงไง ให้มันเป็นบวก 0.5 ก็ได้ กำลังดี 1 พี่ไม่รู้ว่ามันโอเวอร์ไปหรือเปล่านะ แค่นี้แหละ exit ก็ได้แล้ว พอเวลาเราถ่ายใช่ป่ะ แล้วกดงี้ ทิ้งไว้เลย กดข้างบน เนี่ย มันก็จะวิ่งไป 6 7 เนี่ย พอปามามันก็จะได้เป็นช็อต แชะ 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 เข้าใจป่ะ เนี่ยแหละ อันนี้คือโหมดที่พี่ใช้นะครับ สำหรับ การเซลฟี่ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ถ่ายกับคนก็ตาม หรือว่าถ่ายกับปลาก็ตาม นะครับ สำหรับเวลาที่เราไม่มีรีโมท เราก็จะใช้โหมดนี้แหละ Time Lapse เพื่อใช้ประโยชน์ ในการตั้งถ่ายแทน รีโมทที่เราไม่มีใช้กันนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่ง ที่บางคนอยากลองก็คือโหมดที่โยนกล้อง ขึ้นไปบนท้องฟ้า มันก็สวยดีนะ มันได้ภาพ อีกแบบนึง แต่ก็ต้องใช้ความสามารถในการทรงตัวก่อนโยนด้วยของมือเราว่ามันจะโยนได้ออกมาสวยหรือเปล่านะ อันนี้คือประสบการณ์ของเรานะครับ ก็ใช้ floating โยน นะ ตัวนี้พอดีไม่ได้เอาตัวล็อกมาก็เลยไม่ได้ต่อให้ดู ใช้ตัวนี้ไม่ได้ เพราะอะไรตัวนี้มันจมน้ำนะครับ ให้ใช้ floating ก่อนจะโยนทุกครั้งอุปกรณ์จะต้องลอยน้ำนะ GoPro จมนะครับ อย่าลืม อย่างที่บอก แล้วก็โหมดเนี้ย มันตั้งค่า ใช้โหมดอะไรสำหรับพี่เนี่ย ใช้โหมดบัตร อ่ะ ไปดูกัน ว่าพี่ตั้งยังไง ชอบโยนกันนักใช่ไหม อยากจะโยนได้สวยๆเหมือนเขา เห็นแล้วใช่ไหม พี่จะตั้งไว้ที่ 30 ภาพภายใน 2 วินาที พอโยนขึ้นไปปุ๊บ มันจะฟุบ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 เป็นเฟรมมาเลย แต่อย่าลืมนะ การที่เราจะโยนไม้ขึ้นไป เราต้องมี การทรงตัวของมือเราที่ดีด้วยนะ พี่โยนเป็น10 10ช็อตแต่กว่าพี่จะได้อะต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะ แล้วก็การ์ดเนี่ย ก็เอาไปเยอะหน่อย เพราะอะไรรู้ไหม เวลามันถ่ายทีมันถ่ายได้ 30 ภาพต่อ 2 วิคิดดูเราจะต้องโยนอีกกี่ครั้งอ่ะ มันก็จะได้เยอะ เข้าใจไหมเยอะอ่ะ นั่งดูกันตาแหกอ่ะ แต่ก็แลกกับการได้ภาพสวยๆมา สนุกนะ ไปลองกันดู อ้าว ลืมเปิด Spot Meter เปิดไว้เลย พี่เปิดไว้ตลอดอ่ะ การ์ตูนเปิด แสง auto สี GoPro ISO ถ้าเกิดสมมติ กลางแจ้ง แดดจัด ไม่ต้องเปิดสว่างจัด ISO เปิดไว้แค่ที่ 200 ถึง 400 กะเอา หรือจะ100ก็ได้ ถ้าแดดจัดมากๆ ก็กลัวเดี๋ยวมันไม่เปิดแสงหน้าคนด้วย เดี๋ยวมันจะย้อนแสงไป นอกนั้นก็ไม่มีอะไรปรับ เหมือนเดิมชดเชยแสงถ้ามีก็ปรับ แค่นั้น นะ หมดบัช ทีนี้เราจะมาลองกดให้ดู นะ 1 2 3 แชะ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  เห็นไหม ข้างหลังมันจะขึ้น Camera Busy ไม่ต้องไปตกใจมัน มันจะไม่สามารถให้เราดูภาพได้หรอก แชะ เห็นป่ะ เป็นไง 47 คือ เมื่อกี้จากที่มี 17 ภาพ มันถ่ายมาให้เราอีก 30 ภาพเป็น 47 ฉะนั้นถึงบอกว่าภาพเยอะมาก ดูตาแหกหมดนี้ แต่ว่าแลกกับภาพสวยๆ ที่ใช้โหมดบัตรเนี่ย เพราะว่ามันสามารถจับช็อตเราได้ต่อเนื่องมากๆ มันสามารถตั้งได้ว่าเป็นกี่วิกี่วิเลย ที่เลือกใช้โหมดนี้เพราะว่ามันไว แล้วก็โหมดต่อมา มีคนแบบชอบกันนักกันหนาโหมดเนี้ย กระโดดจากหัวเรือบ้าง กระโดดจากที่สูง กระโดดลงมา เซตกล้องยังไง ถ้าเกิดแบบไม่ได้ใช้โหมดวิดีโออะไรอย่างงี้ใช่ไหม จะเซตแบบภาพนิ่งอ่ะ พี่ใช้โหมดบัตรเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่าจับภาพได้ไวเหมือนกันนะครับ โหมดกระโดด ฉะนั้นเนี่ย โหมดโยนไม้ กับโหมดกระโดด พี่จะใช้โหมดเดียวกัน ส่วนโหมด Time Lapse เนี่ย สรุปแล้วนะ จริงๆแล้วเนี่ย โหมด Time Lapse อะ พี่จะใช้สำหรับไว้เซลฟี่ตัวเอง เวลาที่พี่ไม่มี Remote GoPro พี่ก็จะใช้เซลฟี่ตัวเองโดยใช้โหมด Time Lapse แล้วก็เวลาถ่ายรูปกับปลาการ์ตูน ถ่ายรูปกับปลานีโม่เต่าทะเลอะไรก็ตาม ที่ไม่มีรีโมท พี่ก็จะใช้โหมด Time Lapse คือโหมดเดียวกัน ส่วนพวกโหมดกระโดด เอากล้องโยน พี่ใช้โหมดบัตร โอเคนะครับ คือมันประยุกต์ใช้กันได้นะ มันไม่ตายตัว ที่จริงแล้วอะ เทคนิคอะไรพวกนี้มันเป็นเทคนิคขั้นพื้นฐานแหละ ที่อยากจะให้เอาไปใช้เล่นกันต่อ บางคนแบบอาจจะใช้เป็นอยู่แล้ว แต่ว่าแค่ว่าสงสัยว่าแล้วคนอื่นใช้เหมือนเราไหม เพราะว่าเราใช้โหมดนี้ได้อะ มันใช้ด้วยกันได้อะไรเงี้ย พอมาดูคลิปพี่เนี่ยก็อาจจะเข้าใจขึ้นว่าเขาก็ใช้โหมดนี้กันนั่นแหละนะ ฉะนั้นเนี่ยก็ใช้ได้อะ เอาไปลองเล่นกันดู ก็เดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีอะไรจะมาแนะนำอีกก็จะมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับ